การทำอาหารประเภทซุปญี่ปุ่นจะขาดผงปรุงรสอย่างผงดาชิไปไม่ได้ เพราะหากไม่ได้เติมจะทำให้รสชาติไม่กลมกล่อม อย่างผงดาชิจาก Shimaya นี้ทำมาจากปลาอิริโกะที่มีความเข้มข้น เมื่อนำไปผสมกับน้ำร้อนจะได้กลิ่นหอมของปลาชนิดนี้ออกมา จึงช่วยเรียกน้ำย่อยและทำให้รสชาติของอาหารมีความอร่อยแบบญี่ปุ่น โดยคุณไม่ต้องเสียเวลาในการต้มซุปปลาแห้งอีกเลย นอกจากนี้บรรจุมาให้เจ็ดซองซึ่งมาในปริมาณที่พอดีรวมทั้งเหมาะกับผู้ที่อยากทดลองทำอาหารญี่ปุ่นค่ะ หากคุณต้องการจะทำอาหารญี่ปุ่นอย่าลืมใช้ผงดาชิใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อเรียกลิ้นและรสชาติให้มีความอร่อยแบบอูมามิ ขอแนะนำผงดาชิจากยี่ห้อเมอร์เคซึ่งเด่นในเรื่องของรสชาติที่กลมกล่อม รสชาติหวาน อร่อยละลายง่ายโดยไม่จับตัวกันเป็นก้อน และมีกลิ่นหอม เพราะมีส่วนผสมจากปลาคัตสึโอะที่คัดสรรมาอย่างดี โดยคุณสามารถตักใส่ในหม้อตามปริมาณที่ชอบได้ อีกทั้งสามารถนำมาทำเป็นเมนูที่น่าอร่อยได้หลากหลาย ได้แก่ซุปมิโซะผัดผักข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นราเมนเป็นต้น หลายคนคงจะเบื่อกับการทำอาหารหลายขั้นตอน อย่างเช่นอาหารญี่ปุ่นนั้นถึงแม้จะปรุงไม่ยาก แต่ขั้นตอนการเตรียมเครื่องปรุงช่างยุ่งยากจนต้องถอนใจ ถ้าอย่างนั้นลองผงดาชิปลาคัตสึโอะจาก Marumoto ซึ่งเป็นผงเม็ดเล็กๆแต่ละลายง่ายโดยไม่จับตัวเป็นก้อน รสชาติเข้มข้นกำลังดีพร้อมทั้งมีความหวานเล็กน้อย ไม่ว่าคุณจะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นประเภทน้ำซุปต่างๆ เช่นซุปมิโซะซุปราเมนหรือซุปชาบูชาบูก็ให้ความอร่อยเหมือนต้นตำรับโดยไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังค่ะ สำหรับผู้ที่หลงใหลในอาหารญี่ปุ่น หรือมีสมาชิกในครอบครัวค่อนข้างเยอะ เราขอแนะนำผงดาชิจาก เจ เอฟ ดี เอ Plus ที่มาในปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัม โดยแบ่งออกเป็นสองถุงเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของผงดาชิ ซึ่งผลิตจากปลาคัตสึโอะที่เด่นในเรื่องของกลิ่นที่หอม รสชาติกลมกล่อมและมีความอร่อยที่ต่างจากผงดาชิประเภทอื่น อีกทั้งผงดาชิยังละเอียดสามารถละลายน้ำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอนาน พร้อมด้วยรสหวานและเค็มที่พอดี จึงไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มก็อร่อยอูมามิแล้วค่ะ เมนูซุปของญี่ปุ่น หรือเกาหลีจะต้องใส่ผงดาชิเพื่อเรียกรสชาติแห่งความอร่อย สำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำคือ ผงดาชิจากยามากิ เป็นผงดาชิที่ทำมาจากสาหร่ายคอมบุ ซึ่งเก็บมาจากแหล่งธรรมชาติตาก แห้งมาอย่างดีให้รสชาติความอร่อยที่ถึงแม้จะไม่เข้มข้นมาก แต่ให้ความกลมกล่อมและมีรสชาติที่ละมุนลิ้น ซึ่งแตกต่างจากผงดาชิที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ และปรุงรสชาติมาให้รับประทานแบบเสร็จสรรพ จึงช่วยให้ทำน้ำซุปได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องพึ่งตำราอาหารให้ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าคุณอยากได้ผงดาชิที่มีความหอมจากธรรมชาติ โดยปราศจากสารปรุงแต่งเช่นกรดอะมิโนยี่ห้อ Shimaya คือผงดาชิที่คุณตามหาเลยค่ะ ด้วยส่วนประกอบหลักที่ไม่มีกรดอะมิโน และปรุงแต่งมาให้คงไว้ ซึ่งรสชาติต้นตำรับ จึงทำให้ผงดาชินี้มีความอร่อยกลมกล่อมแบบธรรมชาติ รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นจากปลาคัตสึโอะมาในรูปแบบผงที่ละลายง่ายไม่ตกตะกอนเป็นก้อนใต้ก้นภาชนะ รวมไปถึงสามารถทำเมนูอาหารเช่นน้ำซุปของญี่ปุ่น หรือเกาหลีได้อร่อยมากๆค่ะ การรับประทานอาหารสำหรับเด็กทารกนั้นอาจจะต้องพิถีพิถันในการเลือกเครื่องปรุง อย่างผงดาชิจากยี่ห้อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ผงดาชิเจ้าแรกที่เด็กทานวัยหกเดือนขึ้นไปสามารถบริโภคได้ โดยคุณสามารถปรุงในเมนูน้ำซุปเมนูต้มและเมนูผัดได้อย่างอร่อยอร่อยพร้อมมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมจากปลาคัตสึโอะสาหร่ายคอมบุปลาทูน่าและผักต่างๆเช่นหัวหอมหัวไชเท้ารากผักชีเป็นต้นซึ่งช่วยให้รสชาติอร่อยอย่างหลากหลายรวมถึงให้รสหวานจากผักและเก็บไว้ได้นานถึงหนึ่งปีค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบการซื้อผงปรุงรสมาในปริมาณที่มากเพราะไม่ค่อยมีเวลาเข้าครัว ดังนั้นขอแนะนำผงดาชิจากยี่ห้อนี้ที่ทำมาในปริมาณเพียงห้าสิบกรัมด้วยผงดาชิที่ทำมาจากปลาแอนโชวีจึงมีความเข้มข้นพิเศษซึ่งคุณสามารถใช้ปรุงรสอาหารต่างๆได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นจีนหรือเกาหลีก็อร่อยได้เหมือนต้นฉบับ แต่เนื่องจากผงดาชิบรรจุอยู่ในซองเดียวเพื่อป้องกันผงดาชิปะปนกับภาชนะอื่นแนะนำให้เทใส่กระปุกที่มีช้อนสำหรับตักแยกเอาไว้ใช้ค่ะ ใครที่ชอบเข้าครัวทำอาหารจะต้องชอบผงดาชิจากยี่ห้อนี้ซึ่งมาในแบบถุงซิปล็อกที่ค่อนข้างแน่นหนาบรรจุมากในปริมาณที่พอดีและราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิด นอกจากนี้ทำมาจากปลาทะเลป่นจากไทยคุณภาพดีพร้อมทั้งปราศจากผงชูรสสารปรุงรสและการเจือสีสังเคราะห์จึงทำให้ได้รสชาติที่บริสุทธิ์อร่อยแบบกลมกล่อมจากปลาแท้ๆแถมยังปรุงในเมนูอาหารได้หลากหลาย ทั้งนี้ถึงแม้ผงดาชิยี่ห้อนี้จะใช้ปลาไทยมาทำแต่เรื่องความอร่อยก็ไม่แพ้ปลาคัตสึโอะจากญี่ปุ่นค่ะ เมนูอาหารญี่ปุ่นมีหลากหลายให้เลือกแต่เมนูที่โด่งดังมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเมนูน้ำซุปเช่นราเมนซุปมิโซะอุด้งเป็นต้น โดยยี่ห้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่อยากให้มาลิ้มลองกันด้วยส่วนผสมที่มีปลาคัตสึโอะหรือปลาทูน่าที่คัดสรรมาอย่างดีผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดจึงได้ผงดาชิที่มีรสอร่อยใช้ง่ายเพียงแค่ฉีกซองและละลายง่าย ทั้งนี้เนื่องจากยี่ห้อนี้มีส่วนผสมของแลคโตสปลาและแป้งสาลีอยู่ผู้ที่มีอาการแพ้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดอาการแพ้รุนแรงค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด